มันไปว่าแบบนี้มันลงมาทาง
จะพาโอ้
อีสันดาน
พี่พอแล้วแล้วพี่น้องครับ
ผู้ครับคุณแม่เขาบอกว่าให้ไปลงหนองคุณแม่
พ่อหล่อมาก
เยี่ยว กบกบขึ้นสบาย มึงมาเล่นแทนกูว่าบักเปรต
อาจารย์โจตีมาไหมอาจารย์จอดมาละครเรื่องเจ้าหญิงกบนะ
หยุด หยุด
เอาพี่หยังกัน
ก็เป็นมืดมืด
มันบ่ถือ
ถึงแล้วนี่
มันบ่ถือ เปลี่ยนโต
ให้กูได้เรียน
มึงมาเป็นกบแทนกู มา มาเป็นกบแทนกู
ผ่ามันบังหรือเปล่าพี่อาร์ต
มึงเปลี่ยนคือแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนสิคือกับกู
ก็คือ
หล่อมากครับ
มา มึงสิเป็นมึงสิตาย บอกกูมาเดี๋ยวนี้
อ้าพ่อรอแห้ง
อีตรง มึงคิดมึงดีๆด้วย
สวรรค์พ่อคุณอ่ะ
สมมติว่ากูนี่ให้เป็นกบแทนมึงนะแม่กูจะไม่เป็นคนโตแทนกู
เท่ขนาด
กูนี่แหละ แจ็คแจ็คแจ็คพุดพุดกบเขาพุดพุด
เท่มากครับ
เอาอีปอบนั่งไหนย่างเทพเสียบอยู่วันนี้ อุ้ยหาวนอนพร้อม เอาหมอนมาเยี่ยอุ้ย เอาหูจักหีเต้าหีเล่นี่ยัง
แม่มาแล้ว
จะว่าหมูพวกเขาเล่นหยังกูนั่งเซย
โอ
เว้อ
้
เสด็จเออพี่แม่เออเห็นว่าหมูพวกเขาเล่นหยังมันเป็นกบแทนหมู
เออกูล่าคู่เหรอเด้อ
งามแห่งพี่น้องครับ
ลากเป็นไรเย่มากม้วนมวน มาเร็ว คุณนางเสยเกิดไว้ขยันนั่งกันนั่งตายนี่สนับบึงเอามาน้ำกูยืมเนี่ย หาปากหาว่า นางนี้แกมานางลง มานางลง มันว่าเป็น
อันเรียนเลี้ยงไหม
เล่นเลี้ยงนี่ล่ะ มันหยาว่านาง
อันเรียนเลี้ยงอัน
นางลง นางลง
คู่ขามันเปลี่ยนตัวแสดงไหม เรียนไหนยังเป็นกบเลย
นางดีๆเฮ็ดแม่มาเฮ็ดแม่เฮ็ดตะพูนแท้
จ้า ขอโทษ
เยี่ยว
เปียกหน่อยๆนึงดอก
น้อยแมวที่โอ้มึงตัวอยู่นี่
สะอ่อนพี่น้องครับ สะอ่อนสะอ่อน
นางดีๆ
พี่น้องครับเปลี่ยนตัวละครแจ็คกี้สิเป็นกบโต่งสิเป็นฝนนะครับตากล้องพ่อกระจารย์นักดนตรีครับฉากแรก action เจ้าหญิงกบ อยากเข้าเดือนหก
ผู้ครับประกาศขยับรถนะครับ
ขยับรถภาษาอังกฤษแจ็คกี้ประกาศให้นะเร็ว
แจ็คกี้ ยี่ห้อรถภาษาอังกฤษกูอ่านบ่ออกงานนะ
ภาษาอังกฤษกูปื๊ดปื๊ด ตุ่มอีตุ่ม
มันฟองมันได้ผัวฝรั่งไปมันนาน ตุ้ม ประกาศขยับรถในยี่ห้อรถกูอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ เฮ้ยมันหัวเป็นตะไงเนี่ย อ่านเจียนะ อืม ยี่ห้อไม่ดีแจ็ค
บ่รู้
อ่านชัดๆเพื่อน อืม
โอ้ยบอกให้อ่านก่อนรู้ไม่ได้บอกเลขที
โตโยต้าบักควาย
โอ้จักแล้วบอกช่วยนะ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ากอไก่จอจานสองสี่เจ็ดศูนย์ร้อยเอ็ดขยับรถด้วยครับ
เอากูมันก็จุมาประกาศแต่ว่าตอนโมโหน้ำมูช่วงแต่ว่าตอน
เศร้าเหรียญทอง
หยุดเข้ามาได้ที่ไปใส่มานาง
สวยจัง
มานางลง เล่นสะก่อน